สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะดาวศุกร์ย้ายในวันที่2กรกฎาคมถึงวันที่27กรกฎาคมปี2568ถึงแม้ว่าจะย้ายไม่นานแต่ก็เกือบเดือนกันเลยทีเดียวนะคะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นถ้ามีเรื่องราวดีๆก็ถือว่าทำสำเร็จเลยล่ะในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะเอาละค่ะอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างมีข่าวดีมีโชคลาภด้านใด สิ่งใดที่ท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้นะคะชาวราศีเมถุนเป็นช่วงที่งานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงท่านจะมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คาดหวังสิ่งใดแล้วมักจะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่หวังมีข่าวดีจากทางไกล ถ้าท่านนะคะกำลังรอคอยข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวด้านใดก็ตามอาจจะเป็นการรอคอยคำตอบจากต่างประเทศหรือว่ารอคอยคำตอบจากคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะทั้งเรื่องงานและเรื่องของการเงินท่านได้ดีลงานเอาไว้คุยงานเอาไว้นะคะหรือว่าคุยเรื่องเงินเงินทองทองเอาไว้ท่านจะได้รับข่าวดีในช่วงระยะเวลานี้ใช้คำว่าข่าวดีเลยนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าดาวจะตกอยู่ใน เรือนวินาศหรือว่าตำแหน่งวินาศก็จริงแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะโดดเด่นก็คือว่าท่านใดนะคะที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ หรือ ท่านใดที่ติดต่อกับชาวต่างชาติอาจจะเป็นซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกับชาวต่างชาตินะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นถ้าจะสังเกตได้เลยว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะการติดต่อต่างๆดูเหมือนว่าจะง่ายขึ้นคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นมีความคืบหน้ามากขึ้น นะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายโดยเฉพาะท่านใดที่ขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ช่วงนี้นะคะพยายามปรับเปลี่ยนการขายบ้างนะ เช่นจากที่ท่านไลฟ์สดแค่วันละชั่วโมงหนึ่งท่านก็ ไลฟ์สดให้เยอะขึ้นนะคะจัดโปรโมชั่นทุกวันเลยนะ พยายามขายไปวางแผนการขายไปแล้วท่านจะขายดีกว่าคู่แข่งนะคะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอน มีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยและขอเรียนตามตรงเลยนะคะว่าท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางโดยเฉพาะท่านใดที่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะเดินทางเพื่อติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าคุยงานมักจะประสบความสำเร็จนะคะ ฉะนั้น ช่วงนี้ถ้าท่านมีแพลนว่าจะคุยเรื่องงานคุยเรื่องเงินทำเลย หรือเหมาะแก่การพูดคุย นะคะทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินด้วยเดินทางแล้วดีนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เดินทาง ให้ท่านเดินทางอย่าปฏิเสธเด็ดขาดเพราะว่าบางครั้งท่านจะได้รับโอกาสดีๆมีอาจจะเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นตัวแทนคนอื่นในเรื่องของการทำงานต้องเดินทางไปทำงานยังสถานที่ไกลมากขึ้นนะคะขอให้ท่านเดินทางเถอะค่ะอย่าปฏิเสธถ้ามีโอกาสได้ออกงานออกพบปะผู้คนก็อย่าปฏิเสธนะคะเพราะว่าเหล่านี้จะนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านนะคะ ช่วงนี้อย่าเก็บตัวอย่าอยู่เงียบๆท่านจะต้องออกเปิดตัวถ้าเมื่อใดก็ตาม ที่ท่านมีโอกาสได้ พบปะผู้คนได้เดินทางให้ท่านลงมือทำได้เลยหรือแม้แต่ตัวท่านเองที่ค้าขายนะคะท่านก็จะต้องพยายามทดลองตลาดใหม่ๆมันอาจจะเป็นการเหนื่อยหน่อยสมมุติว่าท่านค้าขายตามตลาดนัดวันนี้ขายตลาดนัดนี้นะคะลองเพิ่มมาอีกสัก1ตลาด2ตลาดลองเจาะตลาดใหม่ๆดูบ้างแล้วท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะท่านใดที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศทำงานอยู่ห่างไกลคนในครอบครัวเป็นช่วงที่งานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นแม้แต่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าค้าขาย ไกลบ้านนะคะ อยู่จังหวัดนึงแต่ขายของอีกจังหวัดนึงภาคนึงโอ้ยเด่นมากในช่วงนี้บอกได้เลยว่าเด่นมากแต่เหนื่อยนะคะเพราะว่า ท่าน ค่อนข้างที่จะยุ่งมีภาระที่จะต้องทำอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญบางท่านในช่วงระยะเวลานี้มันจะมีบางอย่างนะคะที่ท่านกำลังทำและมันเป็นสิ่งที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านด้วยท่านอาจจะอยากเซอร์ไพรส์หรือว่าท่านกำลังเตรียมตัววางแผนที่จะทำโปรเจกต์บางอย่างซึ่งเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวอาจจะเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาจจะเป็นงานหลักของท่านในอนาคตก็ได้อยู่ในช่วงที่ท่านนะคะกำลัง ซุ่มเงียบวางแผนหรือว่าเตรียมตัวที่จะทำอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้ ส่งผลให้ท่านนะคะไม่ค่อยได้ พบปะพูดคุยกับใครมากนักสำหรับบางท่านนะเพราะว่ามันมีบางท่านที่เก็บตัวนะคะช่วงนี้จากที่เคยออกพบปะผู้คน ท่านก็ไม่ค่อยออกพบปะผู้คนละไม่ค่อยสังสรรค์กับเพื่อนฝูงละเพราะว่าท่านมีโปรเจกต์บางอย่างที่ท่านอยากทำและท่าน ได้เริ่มต้นทำในช่วงนี้ละส่งผลให้ท่านนะคะไม่ค่อยได้พบเจอหน้าใคร ต่อมาด้านการเงินก็โดดเด่นไม่น้อย นะคะดวงการเงินหากที่ผ่านมานะคะ การเงินของท่านมีปัญหา ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านหมุนเงินได้คล่องขึ้นเพราะท่านมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้เงินนั้นมาแต่ว่ามันเป็นเงินที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ นะคะเป็นเงินที่มีคนให้เป็นเงินที่มีคนนำเสนอ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ขอเตือนนะคะว่าถ้าท่านจะรับเงินจากใครก็ตามท่านจะต้องคิดดูให้ดีๆนะคะเพราะมันอยู่ในช่วงที่ว่าถ้าท่านทำดี ความคุณงามความดีที่ท่านทำจะตอบแทนท่านแบบ สง่าผ่าเผยท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือสายงานที่ท่านทำเลยนะคะ ด้วย ความซื่อสัตย์ด้วยความขยันอดทน ไม่เกี่ยงงานนะคะงานคือความสำเร็จเกิดจากตัวเองแต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าท่านทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหลงผิดเดินทางผิดนะคะทำงานไม่ถูกต้อง รับเงินที่ไม่ถูกต้องเช่นรับเงินใต้โต๊ะหรือว่ารับเงินจากมีคนมาอุปถัมภ์แต่ว่า เป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะแล้วท่านไปเผลอทำบอกได้เลยนะคะว่า สิ่งที่ท่านทำจะปรากฏในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นอย่าทำในสิ่งที่ไม่ดีอย่าทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมจรรยาบรรณอันดีอย่าทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดกฎบริษัทนะคะ ถ้าท่าน ทำในสิ่งที่ถูกต้องมุ่งมั่นตั้งใจทำงานถึงไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยไม่กลัวว่างานยากงานยุ่งงานเยอะคือพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ท่านทำในช่วงนี้จะนำผลดีมาให้กับท่านแน่นอนหนึ่งก็คือว่างานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงคนจะพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆจะมีคนเข้ามาให้โอกาสนำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่าน นะคะแม้แต่การเงินด้วยเช่นเดียวกัน การเงินมันจะมีคำว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับท่าน ถึงแม้ท่านพื้นฐานดวงไม่ดีไม่มีอาชีพใดๆเลยไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยแต่ในวันเมื่อใดก็ตามนะคะสมมตินะชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนเมื่อใดก็ตาม ที่ท่านกำลังจะ ถึงทางตัน ใช้คำว่าหลังคือแบบหลังพิงกำแพงแล้วล่ะ จะต้องแย่แน่ๆหาทางออกไม่ได้ หาจุดหมายไม่เจอเหมือนคนล่องลอยนะคะเหมือนคนไร้ที่พึ่งเมื่อนั้นล่ะค่ะจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับท่านทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินมันจะมีเรื่องราวอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อมีคำว่า คือพูดได้ง่ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเทวดาปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินอะไรที่ยากมากๆคิดว่าไม่สำเร็จกลับสำเร็จนะคะ อ่ะโดยภาพรวม ช่วงนี้ลุยให้เต็มที่เหนื่อยไหมเหนื่อยมากนะคะเพราะว่าบางเรื่องจะต้องทำซ้ำจะต้องทำ มากกว่าปกติเหนื่อยกว่าคนอื่นแต่ท่านจะประสบความสำเร็จภายในวันที่27นี้แน่นอนค่ะ ขอเพียงอย่างเดียวนะคะอาจใช้พูดแบบชาวบ้านอย่าขี้เกียจนะคะท่านจะต้องสู้ท่านจะต้องลุยดวงดีนะถึงแม้ว่าจะตกอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีแต่นี่คือตำแหน่งที่ดีนะชื่ออาจจะไม่เพราะแต่มันเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะขอเพียงอย่างเดียวอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่สามารถตรวจสอบได้นะคะโปร่งใสตรวจสอบได้บอกได้เลยว่า 27 วันนี้มีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าดีมากดีน้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนะ ท่านใดที่ทำงานประจำ รับราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาแบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัวนะคะวางแผนการทำงานให้ดีๆนะมันจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามานะคะฉะนั้นเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆเป็นอันว่า ใช้คำว่าเดือนนี้ก็ได้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนี่แหละชาวราศีเมถุนนี่แหละดวงชะตาของท่านไม่แย่แน่นอนค่ะแต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเข้ามาเพิ่มมากขึ้นขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ